สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาดูคุณยายทำหอมดองกันค่ะ อร่อยมาก เราจะมาหาวัตถุดิบกันก่อนนะคะ นั่นก็คือ ต้นหอม ได้มาแล้วเราก็จะเอามาล้างก่อนค่ะ ทำความสะอาดตัดรากออก คุณตาก็จะรับแล้วล่ะตอนนี้ ต่อไปเราก็เลือกหัวใหญ่ๆมาผ่า หัวใหญ่มันขยำยากนะคะ ต้องทำให้มันเล็กลงก่อน ระหว่างทำนะคะ เราก็จะมีขนมโบราณวางข้างๆค่ะ จะมีขนมทองม้วน ขนมฟักบัว สีเขียว น่ากินมาก ขนมถั่วแป๊บ ขนมนางเล็ด อันนี้สั่งทำพิเศษนะคะ ดูน้ำตาลเยอะมาก ขนมข้าวโป่ง ปิ้ง แล้วเราก็ทำงานต่อไป แล้วก็จะผ่าหัวเยอะๆนะคะ ผ่าหัวเรื่อยๆ ตัดรากผ่าหัวต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จอะค่ะ อาจจะพามาดูอีกมุมหนึ่ง คุณยายก็กำลังจะเตรียมวัตถุดิบเพื่อที่จะเอามาผสมกันนะคะ กับหอมดองนะคะ
เอาเกลือมาใส่ได้นี่
เราก็มานั่งผ่าหัวหอมต่อไปค่ะ คุณยายก็จะมาหั่นเป็นท่อนๆ เพราะว่าถ้าเอาไปอย่างนั้นมันจะยาวไปนะคะ
หอมใส่ถุงไว้ใช่ไหม ถ้าใครเอาหอมไปด้วยยายไหม ฉันหอยไว้ ถ้าใครชกโถ
ขั้นตอนเตรียมอุปกรณ์เราก็เสร็จเรียบร้อยหมดทุกขั้นตอนแล้วนะคะ ถึงเวลาจะมา ผสมรวมกันแล้วก็ปรุงรสให้มันเท่าที่อะค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ หอมดองของเราได้เป็นอาหารมื้อพิเศษของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ช่อง Aoy family channel ขอบคุณค่ะ